แม่แอนนี่ค่ะ มื้อนี้ก็อยากได้ฟีลแบบล้างจานนอกบ้านน่ะ ตะกี้เนาะอยู่กับพ่อกับแม่ก็บ่ได้บ่ได้ร่ำรวยเลยก็สภาพก็จนกึกนี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ เอ้าล้างจานนอกบ้านมื้อนี้ ลูกสาวมื้อนี้ให้น้องแอนนี่ทอดไก่เองค่ะ แม่ก็เตรียมให้ทุกอย่างอะให้น้องลองทำเอง ล้างจาน นึกถึงสมัยตะกี้อยู่กับพ่อแม่เนาะ มันถึงแม้ว่ามันจะจน แต่มันก็มีความรู้สึกดีอบอุ่น มื้อนี้ก็โทรหาแม่วันออกพรรษาเหรอ หรือวันเข้าพรรษาบ่รู้จำบ่ได้ แต่ว่าแม่บอกอยู่เมื่อวานก็สั่งข้าวสั่งของให้แม่ ให้แม่ไว้กินแล้วก็เอ่อแม่บอกว่าจะแบ่งไปวัดพร้อม แกก็ดีใจค่ะ ลูก ถึงแม้ว่าลูกคนนี้จะเอ่อบ่ได้มีความร่ำรวยอิหยังอยู่แบบจนๆ แต่ว่าพ่อแม่หนูก็นึกถึงพ่อแม่เสมอ มีนิดมีน้อยก็แบ่งให้พ่อแม่ค่ะ แต่ว่าเขาก็บ่เคยที่จะมาขอหนูเลยนะ มีแต่หนูนี่อายที่จะอายจนต้องให้อะค่ะ อาย แต่ก็เป็นหยังดอกค่ะชีวิต ทำกับพ่อแม่ ทำดีกับพ่อแม่ ถึงตกต่ำมันก็ตกต่ำบ่สุดล่ะค่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ยี่ห้อนี้ถูกสิบกว่าบาท
สอง
บางเทื่อเก้าบาท น้องแอนนี่สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
ให้ทอดไก่เองค่ะ เดี๋ยวสิให้เพิ่นกินให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิทำอ่าคลิปให้น้องแอนนี่กินไก่ให้เบิ่งค่ะ ไก่ที่ทอดเอง แอนนี่ถ้ามันไปพลิกไปไปพลิกบ่อยๆไป ไปกลับเปลี่ยนบ่อยๆนะลูกนะ เดี๋ยวมันไหม้ ให้หัดทำเองนะคะ ล้างก็บ่ได้ล้างอยู่ไสแล้วก็อยู่หน้าห้องครัวนี่ล่ะ เมื่อก่อนอยู่ห้องเช่า ห้องเช่าตอนแรกที่หนูอยู่อะค่ะ ตอนที่น้องแอนนี่ โอ๊ย ตอนที่ยังบ่มีน้องแอนนี่อะก็ล้างถ้วยล้างชามก็ต้องออกมาล้างข้างนอกค่ะ อืม คนเขาก็แนม เอาคือว่าอีนี่ มันคืออยู่อเนจอนาถแท้สับปะรังเคแท้ก็บ่เป็นหยังเดะค่ะก็บ่ได้เลือดเดือดร้อนไผเนาะเราก็แค่ล้างถ้วยล้างจานแต่ละหนูหนูเป็นคนบ่ค่อยที่จะแคร์ไผน่ะค่ะ นอกจากว่าจะมีคนมาเป่าหูเป่าหยังเราก็จะ ถ้ามีคนมาเป่าหูเป่าหยังเราอาจจะรู้สึกนอยสักแป๊บหนึ่ง รู้สึกแย่สักแป๊บหนึ่ง แต่ว่ามันก็ดีขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าจิตใจเรามันบ่ได้คิดบ่ดีอิหยัง ชีวิตดีได้ก็ขึ้นได้ และอีกอย่างมันก็บ่ได้เสียหาย เราก็บ่ได้ไปทำร้ายไผ ลักจี้ชิงปล้นหรือบ่ได้ไปฆ่าแกล้งไผเนาะค่ะ บ่ได้ไปเว้าพื้นทั่วทีปทั่วแดนไผ เราก็อยู่ของเรา อ่ะ เอ้า ล้างแล้วเลยเนาะมันประสาท เป็นกำลังใจให้หนูเนี่ยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้นะหนูก็
แม่แม่
สู้ชีวิตฮะ
แม่มันพริกอะมันพริกไม่ออกอะมันเอาไม่ออกก็มันเหมือนมันแข็งติดกันน่ะ
อืม แสดงว่าไฟมัน ไฟมันน่าจะแรงบ่หรือว่าจังใดหนูคลุกแป้งไปแล้วก็ มันบ่หยังไผเห็นไผแสดงความเห็นหยังล่ะว่าจังใดไผซื้อว่าจังใดมาแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ Facebook มันเตือน เดี๋ยวข้อนั้นเดี๋ยวไปเบิ้งเอ่อกับน้องแอนนี่ก่อนไปไปไป เอากลับหยังไป มาค่ะ เบิ้งใกล้น้องแอนนี่มันเป็นจังใด
มันมันไม่ออก
แสดงว่าตอนที่หนูไซส์มันอาจสิ กระทะบ่ฮ้อนปานใดเนาะเพราะว่าหนูกะยานมันเป็นอันตรายต่อลูก
เออ มันอย่างนี้มันอันตรายอ่ะ
มันกดบ่น่ะ
เดี๋ยวหนู ไปรอกินนะ
อารามจนน้ำตาลอะมันอารามหลายเหลืองอาราม
แม่ แม่เอาจานนี้ใส่นะ
ได้ เพราะว่า แล้วอีกอย่าง แล้วอีกอย่างหนูเปลี่ยนหม้อด้วยค่ะธรรมดามันจะมีกระทะอีกอันนึงนะแต่ว่าหนู หาบ่เห็นอะหรือว่าเอาใส่ไว้ใส่ อยู่ในตู้หรือเปล่าหนูก็เลยเอาจับอยากทำให้ลูกกินเร็วที่สุดก็เลยไปเอาหม้อนี้มา มันก็เลยติด แต่ว่าเป็นอย่างดอกค่ะเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวให้พี่ๆเบิ้งน้องแอนนี่กินเด้อให้น้องแอนนี่รีวิวอาหารของตัวเองค่ะ